นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ออกมาย้ำชัดลูกจ้างที่ไม่สามารถไปทำงานได้เพราะน้ำท่วม ไม่ถือว่าขาดงานหรือละทิ้งหน้าที่ หากนายจ้างเลิกจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมาย และยังคงได้รับค่าจ้างกับสวัสดิการอื่นๆ ภายใต้กฎหมายแรงงานคุ้มครอง กระทรวงแรงงานได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเร่งให้ความช่วยเหลือแรงงาน บูรณาการทุกภาคส่วน พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ทั้งในด้านการจ้างงาน การเยียวยา และการฟื้นฟูอาชีพหลังน้ำลดสำหรับลูกจ้างที่ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยจากเหตุอุทกภัย ยังสามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้ตามปกติ นอกจากนี้กระทรวงแรงงานยังมอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดทีมช่างเข้าซ่อมแซมบ้านเรือน เครื่องมือทำกิน และอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ประชาชนหรือนายจ้างที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่ ห้า เสือแรงงาน ในแต่ละจังหวัด หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก